เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ พุทธคาถาที่ 1 จากทีฆนิกายมหาวรรคความว่า ทัตโตปุญญังปวัตติ สังยมโตเวรังนะวิยติ กุสโลวชหาติปาปกัง ราคะโทสะโมหคยานิพุโต บุญเจริญแก่ผู้ให้ เวรไม่ก่อแก่ผู้สำรวม คนฉลาดละกรรมชั่ว เขาดับแล้ว เพราะสิ้นราคะโทสะโมหะ กุศลผลบุญช่วยอุ่นเอื้อ ตามก่อเกื้อแก่ผู้ให้ไม่หวังผล ปริแย้มบานอยู่ภายในดวงกมล พาผ่านพ้นทุกภัยในทุกทาง เวรระงับดับลงอย่าสงสัย หากจิตไม่เกาะเกี่ยวเที่ยวบาดหมาง บาปอกุศลนิดหน่อยก็ปล่อยวาง ย่อมเลิศร้างจากกิเลสหมดเพศภัย บุญกุศลหรือคุณงามความดีจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตกอบด้วยกุศล เรียกว่ากุศลจิต ซึ่งคิดในทางดีงาม ปราศจากความขุ่นมัวหรือความขัดแย้ง ก่อนออกไปสู่การกระทำ วงเล็บให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา กุศลจิตคิดในทางดีงาม ประกอบกับได้รับการตอบสนองด้วยการกระทำอย่างนี้ จะก่อให้เกิดความสมนัตเบิกบาน เหมือนต้นไม้ได้รับน้ำชโลมรดก็ชุ่มชื่น จิตเปรียบเป็นต้นไม้ บุญกุศลเปรียบเป็นน้ำมาช่วยหล่อเลี้ยงให้เจริญงอกงาม จิตที่ขาดบุญกุศลจะห่อเหี่ยว เหมือนต้นไม้ขาดน้ำเหี่ยวเฉา ต้นไม้ที่ได้รับการรดน้ำสม่ำเสมอ จะค่อยๆหยั่งรากเติบโต แต่กิ่งก้านสาขา กระทั่งแข็งแรงยืนต้นตระหง่าน แม้ลมพายุ จะพัดโหมกระหน่ำก็ยากจะรื้อถอน จิตที่ได้รับการสั่งสมบุญกุศลอยู่เนืองๆก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆเจริญงอกงาม กระทั่งกลายเป็นดวงจิตที่เข้มแข็ง แม้เวรภัยรุมล้อมประชิดก็ยากจะแผ้วผ่าน บุญปัดอรังควาน ช่วยกำจัดเสนียดจัญไร แรงอะไรก็ไม่สู้แรงกรรม พลังอะไรก็ไม่สู้พลังบุญ ซึ่งพาพ้นวิกฤตทุกอย่าง ยิ่งกว่านั้น บุญจะกลายเป็นสะพานเชื่อมเข้าสู่ความรุ่งโรจน์ และสิ้นสุดลงที่แดนดับทุกข์ ด้วยเหตุนี้คนฉลาดจึงเลิกขุดบ่อบาป หันมาก่อกำแพงบุญ หมั่นสั่งสม พร้อมก้าวย่างอยู่บนเส้นทางกุศลเสมอ เพราะเขารู้ว่าการสังกัดอยู่ในค่ายบุญ ย่อมโสมนัสชื่นบานตลอดแล